ฉันเกลียดฤดูหนาว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่รายการบ่นเก่งผมเก่งมันนั่งบ่นครับ จะนั่งก็ไม่ใช่อะ นอนคว่ำมาบ่นนะฮะ ตามที่พูดไปก่อนหน้านี้แหละ ฉันเกลียดฤดูหนาวมาก ตอนนี้ช่วงเดือนธันวาก็ ถ้าในเมืองไทยก็จะเข้าช่วงหน้าหนาวนะครับ หลังจากที่ เมื่อสักปีหรือ2ปีก่อนเนี่ยเรียกว่าหนาวเทียมนะฮะ รอบนี้แม่งหนาวจริง ตอนนี้เนี่ยในห้องผมมี พัดลมที่มันพอจะวัดอุณหภูมิได้อยู่ ตอนนี้มัน 25.2 องศา จากพัดลมอะนะ ไม่รู้ว่าเซ็นเซอร์เที่ยงตรงแค่ไหน แต่เขตในห้องได้ประมาณ 25 ซึ่ง ถ้าคุณเรียนวิทยาศาสตร์ 25 คืออุณหภูมิห้อง ใช่ไหม อุณหภูมิปกติของแบบสาร เวลาเราพูดถึงแบบ สภาพปกติอุณหภูมิ ห้องก็จะ 25 นะ แต่ ขอโทษว่าที่เมืองไทยจริงๆแล้วนะ ถ้าเป็นบริบทเมืองไทยอะ อุณหภูมิห้องมันคือเกือบๆ30 องศานะ คืออุณหภูมิที่ปกติอะแบบห้องส่วนใหญ่ในฤดูแบบ เฉลี่ยทั้งปีแกก็อยู่ประมาณสัก30นะ แต่ผมว่าในการคำนวณมันก็จะใช้25นะครับ เพราะว่า มันไม่ได้มาจากบ้านเราโดยตรง ตอนนี้เนี่ยปกติเนี่ยเวลาผมอัดนะผมจะต้อง เปิดพัดลมในห้องนะ เพราะว่าให้อากาศมันโฟลว์แต่ว่าเปิดไม่ไหวหนาว เย็นเท้ามาก คือไม่เปิดก็ร้อนตอนนี้พอเปิดแล้วหนาว ไม่ใช่ว่าเปิดเพื่อให้มันเย็นนะ พอเปิดแล้วมันจะกลายเป็นหนาวแทน ผมไม่ชอบเลยหน้าหนาวอ่ะ คือด้วยตัวเองอ่ะมีความแบบเหมือนเป็นภูมิแพ้อากาศ ด้วยส่วนหนึ่งมั้ง ช่วงนี้คือตื่นมาทุกเช้าก็จะมีแบบน้ำมูก เต็มระบบ หายใจ แล้วแบบ ซื้อตลอดทั้งเช้าอ่ะ จนกระทั่งจะไปสั่งออกอ่ะ ถึงจะแบบแบบโล่งออกไปบ้าง ก็พอมานึกอย่างเงี้ยแสดงว่าตอนนอนอ่ะ ดึกๆยิ่งดึกใช่ไหมยิ่งมืด มันอุณหภูมิมันก็ลดลงก็ยิ่งหนาว ก็แสดงว่าตอนกลางคืนนี่คือแบบว่า หายใจไม่ได้เลยหรือเปล่าวะเนี่ยแบบต้องไปหายใจทางปากแทน เลยเหรอวะไม่รู้คือหน้าร้อนจะไม่ค่อยเป็นขนาดนี้ แต่ที่มันหน้าหนาวไง เราก็ต้องบวกกันอีกอย่างหนึ่งว่า ตอนกลางคืนนะมันหนาว หนาวกว่าเดิมอีก อันนี้มาร์กไว้ว่าพอดีเพิ่งไปเที่ยว งานเป็นเหมือนคอนเสิร์ตเล็กๆนะ ดนตรีเล็กๆกลางแจ้งก็มีโต๊ะมีอาหารกินนะครับ ฉันรู้แต่ว่ากลางคืนจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มันเตือนมาหลายวันแล้วว่ากลางคืนแม่งหนาว เอา <coughs> ใส่เสื้อขายาว ใส่ เสื้อกันหนาวเสื้อกันหนาวยังไม่ได้ใช้มานานมากนะ อุตส่าห์ซื้อมาแพงแล้วยี่ห้อดีด้วย พอซื้อมาปีนั้นก็ได้ใช้อยู่3วันแล้วก็ไม่ได้ใส่อีกเลย2ปีนะ นี่ได้กลับมาใช้แล้ว ดีแล้วยังสภาพยังดีอยู่ เลยใส่ได้ไม่อายใคร โอ้นี่ขนาดใส่แล้วนะ ไม่มีถุงมือไม่มีถุงเท้าเท้านี่เย็นมากส่วนมือก็คือต้องเอาไว้ในเสื้อกันหนาวตลอด เอาออกมาได้บ้างนิดหน่อย ก็ต้องเอามาขยับมืออย่างเงี้ยหนาวเย็นมากเลยอะ คือถ้าเลือกระหว่างอยู่ร้อนๆกับอยู่หนาวๆเลือกอยู่ร้อนๆดีกว่าเพราะหนึ่งเนาะอย่างที่บอกว่า ผมว่าระบบหายใจอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่ คนเป็นภูมิแพ้น่าจะเข้าใจใช่ไหมแบบ เหมือนแบบเหลือจมูกอยู่ข้างเดียวอะไรอารมณ์ฟีลประมาณนั้นนะแต่ผมเหลือจมูกหายใจข้างเดียวเปิดปิดทีละข้างอ่ะเหมือนเท่าที่ไปอ่านมาคนส่วนใหญ่ก็เป็นกันนะ แบบว่าอาจจะไม่ได้มีเรื่องของภูมิแพ้อย่างเงี้ยแต่ว่าก็จะมีอาการแบบ จมูกเปิดทำการทีละข้างเงี้ยก็จะมีอยู่เหมือนกันแต่ไอ้ที่น่ารำคาญคือมันมีน้ำมูกไง น้ำมูกแล้วก็ซื้อซาร์มันจะไหลออกมันก็ไม่ไหลมันก็คาอยู่ข้างในนั่นแหละ จะหายใจก็หายใจลำบาก แต่จะไหลออกมาให้แบบว่าจัดการง่ายๆก็ไม่บางทีสั่งก็หูจะอื้ออีก ถูกไหม โอ้ วุ่นวายมากเลยปัญหาไอ้ น้ำมูกในจมูกอะแล้วคือมันไม่ใช่แบบมาจากเชื้อโรคไง พอเราสั่งออกมามันเป็นแบบใสอะแสดงว่า มันก็แสดงว่ามันเกิดจากข้างในที่มันไม่ได้แบบเหมือนกำจัดเชื้อโรคอะไรแบบ ที่เรามันจะต้องเป็นน้ำมูกสีเขียวสีเหลืองอะไรอย่างนั้นอ่ะ อันนั้นมันคือแบบเหมือนซากของอะไรสักอย่างไข้หวัดอะไรเชื้ออะไรสักอย่างอะที่แบบว่า เซลล์เม็ดเลือดขาวมันจัดการกันแล้วมันก็เหลือแบบ เป็นซากแล้วก็พร้อมที่จะกำจัดออกมาทางแบบน้ำมูกเงี้ยแต่นี่ไม่ใช่อันนี้มันใสอ่ะ มันหมายความว่าไงว่าผมจำไม่ได้ ลืมไปหามาก่อน แต่มันใสแสดงว่าเอ๊ะมันก็ไม่ใช่แบบเชื้อโรคดิ อาจจะเป็นฝุ่นอาจจะเป็นอะไรหรืออาจจะเป็นอากาศหนาวแล้วร่างกายพยายามจะขับ อะไรบางอย่างออกเราแพ้อากาศหนาวด้วยแล้ว มั้งเพราะว่าเด็กๆก็ไม่สบายเรื่องระบบทางหายใจ <coughs> ระบบการหายใจอะบ่อย ก็เลยมีความสงสัยอยู่ว่า เป็นไปได้ เพราะฉะนั้น หน้าหนาว ก็ หนาวมันก็ดีนะครับแบบว่า คือนั่นนะฤดูกาลในเมืองไทยมันแบ่งเป็นแบบ4-4-4ใช่ไหม แต่ว่าด้วยสภาพภูมิอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปของโลกอะทำให้แบบว่ามันก็ไม่ได้แบ่งเป็น4ชัดๆแล้วมันก็จะบางอันก็จะเป็น5 3 4อะไรอย่างเงี้ย หน้าหนาวก็หายไปเยอะนะครับซึ่งมันก็ มันเป็นสำหรับความเหมาะสมทาง ระบบนิเวศหรืออะไรสักอย่างหนึ่งคือมันก็ต้องมีแบบ พืชหรือสัตว์อะไรที่มันต้องใช้ช่วงฤดูหนาวใช้อากาศเป็นเกณฑ์ในการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น อากาศหนาวมันก็ดีครับแต่ว่า ถ้าผมไม่อยากได้ มันหนาวไปอ่ะ คือ <coughs> ไอเรื่องภูมิแพ้นี่จริงจังนะเดี๋ยวลองไปดูในคลิปแลดากอน Infinite Well ก็ได้ มันจะมีคลิปหนึ่งที่ผมตัดจนกระทั่งผมขี้เกียจตัดเอาเสียงตัวเองซื้อน้ำมูกออกแล้ว คลิป ลงดันบาราคูด้าแล้วที่เจอ ที่ลงดันยาวๆมี2 part <coughs> part หลัง ที่จะไปเจอห้องบอสอะ ไม่แบบโอ้กูไม่ตัดเสียงตัวเองซื้อน้ำมูกแล้วช่างแม่ง มีนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอกยังไงก็ตัดส่วนใหญ่ออกไปอยู่แล้วก็มันก็จะเหลือน้อยแล้วไม่เป็นไร ก็สรุปนะครับว่าผมเกลียดหน้าหนาวครับและผม เป็นมนุษย์ที่ชอบหน้าร้อนมากกว่าฉันยอมตัวเหม็น ยอมเหงื่อออกดีกว่าหายใจไม่ออก คือหน้าหนาวประโยชน์ที่ผมเจออย่างเดียว จริงๆกับตัวเองที่แบบว่าคิดแล้วแบบว่ามันเป็นประโยชน์อย่างเด่นชัดคือ เหงื่อไม่ออกตัวไม่เหม็น นอกนั้นกูหายใจจะไม่ออกกูยอมตัวเหม็นดีกว่าหายใจลำบากอ่ะ เข้าใจใช่ไหมใครมีปัญหากับฤดูหนาวฤดูร้อนคุณชอบฤดูหนาว อากาศหนาวหรืออากาศร้อนมากกว่ากัน แชร์ในคอมเมนต์ได้นะว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับ วันนี้เรื่องบ่นก็คงมีเท่านี้นะวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเรานะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามโซเชียลด้วยไม่ว่าจะเป็น Twitch Facebook หรือ Blue Sky นะครับเวลามีอะไรก็จะไปแจ้งที่นั่นนะ จนกว่าจะมีเรื่องบ่นใหม่ครับ วันนี้ ไปเปิดพัดลมแล้วร้อน <laughs> บ่นว่าหนาวนะแต่พอไม่เปิดพัดลมก็ร้อนแต่พอเปิดพัดลมหนาว ไม่รู้เหมือนกันว่าชีวิตเรายังไง วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ